เต่าโดนทิ้ง
โอ้ยวันนี้ฉันไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ จู่ๆ ก็เจออะไรดุกดิกอยู่ตรงพุ่มไม้ พอเข้าไปดูใกล้ๆ อ้าว เต่าน้อยนี่นา ตัวเล็กนิดเดียวเอง สงสัยจะโดนทิ้งซะแล้ว หน้าตาเศร้าเชียว ฉันเลยตัดสินใจอุ้มน้องเต่ากลับบ้านก่อน เดี๋ยวฉันจะดูแลเธอเองนะเจ้าเต่าน้อย ฉันพูดพลางลูบกระดองเบาๆ พอถึงบ้านฉันรีบหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเลย วิธีเลี้ยงเต่าต้องทำยังไงบ้างนะ อ๋อ ต้องมีที่อยู่ให้เขา มีน้ำให้แช่ มีอาหารให้กิน ฉันเตรียมบ้านใหม่ให้น้องเต่าอย่างดี มีทั้งผักสดและที่หลบแดด น้องเต่าดูจะชอบบ้านใหม่ของเขามากเลย กินเยอะๆนะ จะได้โตไวๆ ฉันกระซิบข้างกระดองเต่า หลังจากดูแลน้องเต่ามาได้สักพัก ฉันก็ตัดสินใจว่าจะหาบ้านใหม่ที่เหมาะสมให้น้องเต่าจริง ๆ จัง ฉันเลยติดต่อศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่า พวกเขาบอกว่าจะดูแลน้องเต่าเป็นอย่างดี ฉันใจหายเหมือนกันนะ แต่ก็รู้ว่าน้องเต่าจะมีความสุขที่นั่นมากกว่า ถึงจะเสียดายที่ต้องจากกัน แต่ฉันก็ดีใจที่ได้ช่วยชีวิตน้องเต่า และทำให้น้องเต่าได้มีบ้านใหม่ที่ปลอดภัย ใครที่คิดจะเลี้ยงสัตว์อะไรก็ตาม ต้องคิดให้ดีก่อนนะ ว่าเราจะดูแลเขาได้ตลอดไปหรือเปล่า เพราะทุกชีวิตมีค่า อย่าทิ้งน้องๆนะคะ